ของเราเป็นโมเดลธุรกิจแฟรนไชส์คลังน้ำมันเพื่อการเกษตรนะครับและขนาดเป็น hub การส่งน้ำมันเพื่อการเกษตรเราจะมีสถานีบริการเนี่ยตามจุดต่างๆตามอำเภอต่างๆแล้วเราก็จะมีน้ำมันเนี่ยจากคลังน้ำมันใหญ่เนี่ยมาส่งให้กับคลังน้ำมันที่เราจะเป็น hub สต็อกน้ำมันเพื่อที่จะเอารถน้ำมันเนี่ยไปส่งกระจายให้กับตามไซต์งาน ท่าทรายนะฮะท่าปูนบ่อดินท่าข้าวต่างๆที่มี demand การใช้น้ำมันเพื่อการเกษตรเนี่ยทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของธุรกิจนี้คือเป็นธุรกิจน้ำมันเพื่อการเกษตร B10 นะซึ่งราคาถูกกว่า ลิตรละ3 บาทเป็นการช่วยลดต้นทุนการเกษตรนะฮะทำให้เกษตรกรมีน้ำมันราคาที่ถูกใช้แล้วก็เป็นการบริการ delivery ถึงบ้านนะฮะไปส่งถึงผู้ประกอบการรายย่อยรายใหญ่ต่างๆนะฮะนอกจากธุรกิจเกษตรแล้วนะฮะยังมีธุรกิจผู้รับเหมานะฮะธุรกิจท่าข้าวท่าทรายนะฮะโรงปูนโรงโม่หรือกลุ่มโลจิสติกต่างๆที่มีการใช้น้ำมัน ทุกๆวันอยู่แล้วนะฮะก็จะมีต้นทุนในการผลิตต้นทุนคือน้ำมันเป็นหลักนะฮะก็ใช้น้ำมันวันหนึ่งก็หลายพันลิตรนะฮะต่อวันช่วยประกอบการลดต้นทุนได้มากขึ้นกำไรก็จะเหลือมากขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นการป้องกันที่ลูกน้องเนี่ยออกไปเติมหน้าปั๊มโดยเจ้าของผู้ประกอบการไม่รู้ว่าจะเติมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ให้มาเติมในที่สถานที่ของผู้ประกอบการเลยนะฮะเพราะจะเป็นการ save ต้นทุนแล้วก็ป้องกันการทำงานของเจ้าหน้าที่ลูกน้องหรือลูกจ้างต่างๆครับ รูปแบบการลงทุนมีทั้งหมด2รูปแบบนะฮะรูปแบบที่1ก็คือเป็นรูปแบบ Type A ขนาด A ก็จะเป็นการลงทุนเป็นคลังน้ำมันเพื่อการเกษตรเราก็จะมีที่ดินเนี่ย1ไร่นะฮะอยู่ในแพ็กเกจของแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็จะมีรถขนส่งน้ำมันขนาดใหญ่ขนาด 16,000 ลิตรให้1คันแล้วก็มีโกดังที่เก็บน้ำมันนะฮะแล้วก็มีหัวจ่ายน้ำมันมีแท่นโหลดน้ำมันให้อุปกรณ์ครบชุดและมีสถานีบริการน้ำมัน ขนาด 10,000 ลิตรเนี่ยนะฮะให้อีก10 สถานีเราจะเอาสถานีไปวางตามจุดต่างๆเช่นท่าทรายท่าข้าวโรงโม่โรงปูนต่างๆนะจะเป็นโลจิสติกนะฮะเราก็จะเป็นสถานีที่เราเอาผูกขาดในการจำหน่ายน้ำมันนะฮะอันนี้ขนาดแฟรนไชส์ Type A เงินลงทุนอยู่ที่ 20 ล้านบาท ส่วน Type B เนี่ยเป็นการลงทุนน้ำมันเพื่อการเกษตรนะฮะเป็นการลงทุนซื้อน้ำมันนะฮะซื้อน้ำมันมาเพื่อจำหน่าย นะฮะก็เราจะมีราคาส่งหน้าคลังนะซึ่งถูกกว่าหน้าปั๊มเนี่ยอยู่ที่ลิตรละ1 บาทเราจะมีค่าการตลาดให้อีกลิตรละ1 บาทเพราะฉะนั้นคุณซื้อน้ำมันมา 5,000 ลิตรคุณก็จะมีกำไรอยู่ที่ 5,000 บาท เดือนหนึ่งถ้าคุณลงทุน 10,000 ลิตรคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 10,000 บาท วันนี้ถ้าเกิดคุณสนใจในการลงทุน รูปแบบไทเอนะฮะหนึ่งเลยก็มีเงินลงทุนนะฮะอยู่ที่ 20 ล้านบาทนะฮะคุณจะกู้แบงก์หรือว่าคุณจะใช้เงินสดก็ได้นะฮะแล้วก็มีการอบรมนะฮะแฟรนไชส์และทางบริษัทเราก็จะคัดเลือกว่าคุณสมบัติของคุณเนี่ยพร้อมไหมที่จะทำแฟรนไชส์กับบริษัทนะต้องมีความจริงใจและก็จริงจังกับการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เรื่องการตลาดนะฮะหรือว่าการบริหารจัดการนะฮะส่วนไทบีเนี่ยคุณมีเงินคุณก็สามารถมาติดต่อทางบริษัทก็สามารถมาลงทุนซื้อน้ำมันกับบริษัทได้เลยนะฮะก็เลือกได้ว่าจะให้เราไปส่งถึงที่หรือว่าจะให้บริษัทบริหารจัดการให้บริษัทก็จะมีรถขนส่ง ไปส่งน้ำมันให้แล้วก็มาแบ่งส่วนแบ่งกำไรกันก็สามารถเข้ามาทำ สัญญาซื้อขายน้ำมันกับบริษัทได้เลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนโมเดลธุรกิจแฟรนไชส์คลังน้ำมันเพื่อการเกษตรและน้ำมันเพื่อการเกษตรนะครับถ้าสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดที่ call center หรือเข้ามาร่วมสัมมนาอบรมกับทางบริษัททางบริษัทก็จะมีการจัดสัมมนาอบรมทุกๆเดือนครับ